ไปกันที่ภูเก็ตนะครับเขามีการจัดโครงการประกวดบรรยายธรรมประจำปี 2567 นะครับเพื่อที่จะให้เด็กและก็เยาวชนนี้ได้ โยกแคร์เรื่องของธรรมะธรรมโมกันมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ไปนะครับนายพิชัยหยุดซิ่งสหายวัฒนธรรมจังหวัดภูเก็ต ก็เป็นประธานจัดโครงการประกวดบรรยายธรรมประจำปีพ.ศ. 2567 ระดับจังหวัดเทวัดมงคลนิมิตรพระอารามหลวงตำบลตลาดใหญ่อำเภอเมืองภูเก็ตจังหวัดภูเก็ตมีคณะครูนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมกันลุยเลยนะครับ สำหรับโครงการประกวดบรรยายธรรมประจำปี 2567 ระดับจังหวัดการจัดขึ้นโดย มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะส่งเสริมให้เด็กและก็เยาวชนนั้นได้ศึกษาและก็เผยแพร่หลักธรรมทางพระพุทธศาสนานะครับและก็ได้ฝึกฝนทักษะการพูดที่ถูกต้องตามหลักวาทศิลป์เรียนรู้มารยาทไทยปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมผ่านกระบวนการการบรรยายธรรมเพื่อคัดเลือกตัวแทนระดับจังหวัดเข้าประกวดระดับภาคคณะสงฆ์ โดยผู้ชนะเลิศและก็รองชนะเลิศระดับภาคคณะสงฆ์ก็จะมีสิทธิ์เข้าประกวดในระดับประเทศนะครับผู้ที่ชนะการประกวดระดับประเทศก็จะได้เข้ารับพระราชทานโล่รางวัลจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับ
ค่ะนอกจากนี้เมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดภูเก็ตจัดโครงการประกวดสวดมนต์หมู่ สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรพัญญาประเภททีม 5 คนประจำปีพ.ศ. 2568 ระดับจังหวัดหรือว่าส่วนภูมิภาคค่ะที่วัดมงคลนิมิตรพระอารามหลวงตำบลตลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตโดยก็เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนและก็ครูได้สวดมนต์ไหว้พระทางโรงเรียนในรูปแบบที่ถูกต้องส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมรวมทั้งวัฒนธรรมอันดีงามของชาวพุทธแก่เด็กและเยาวชนเพื่อคัดเลือกเด็กและเยาวชนเป็นตัวแทนระดับจังหวัดข่าวแข่งขันประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรพัญญาประเภททีม 5 คนในระดับภาคคณะสงฆ์ต่อไปด้วยค่ะ